สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่ป่าอ้อยพี่น้อง กำลังว่าจะกลับบ้านนะคะ ตีเล็กอยู่ป่าอ้อยทั้งวันเลย แต่วุ้นไม่ได้ถ่ายนะคะ ถ่ายแต่ตีเล็ก วุ้นกำลังจะโทรเรียกให้ตีเล็กกลับบ้านนะคะ เจอช็อตเด็กซะแล้วไม่ได้กลับแน่นอน รถติดแฮงพี่น้อง รถหนักนำ อ้อยเต็มคันพอดีเลยจมบึบเลย ต่อหน้าต่อตาตีเล็กเลย ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไง เขาจะเอาอีกคันดึงหรือเปล่านะคะ เอา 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 ขึ้นไม่ขึ้น โอ้ ติดกว่าเดิมอีก ติดกว่าเก่าอีก ยังกระเทเลย ยิ่งไปกว่าเดิมอีกค่ะทุกคน ต้องขออภัยในความที่อยู่ไกลเนาะ ซูมเอาเนาะ เพราะว่ามันอยู่ไกลอยู่นะ เดี๋ยววุ้นจะเอาแบบ เนี่ยนะ วุ้น ถ้าวุ้นไม่ได้ซูมนะคะ นู่น แต่นี่วุ้นซูมนะคะ วุ้นอยู่ไกล ช่องที่ชัดเจนที่สุดก็นู่นเลยค่ะ ตีเล็กสายมัน ส่วนวุ้นก็จะเป็นเบื้องหลังตีเล็กนะคะ เดินตามรถตัดอ้อย โอ้ย ฝุ่นตลบอบอวนเลย แต่วุ้นรออยู่บนรถวุ้นไม่ได้ไป เราก็อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ รอลุ้นนะคะ แต่รู้แต่ว่าตอนนี้ดันตูดแล้วยิ่งหนักกว่าเดิมอีก เอา เอา เอาแล้วทุกคน จะรอดหรือจะร่วง อ้าว ชนตูดรอบสองค่ะ ประจำตำแหน่งแล้วค่ะตอนนี้ ภาพก็จะมัวๆหน่อยนะคะ เอาเตรียม เอา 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 อู้อย่างโหดอ่ะ เสียดาย วุ้นอยู่ไกล มองไม่ชัดเลยแต่ควันดำปีเลย น่าจะขึ้นได้แล้ว ตอนนี้ยังนิ่งนะคะ วุ้นก็เดาสถานการณ์ไม่ออกว่า ยังไง อ๋อ ออกมาแล้ว คันที่ดึงตูดออกมาแล้วค่ะ โอ้ รอดรอด สรุปขึ้นได้ทั้งสองคันนะคะ ตีเล็กก็เกาะติดสถานการณ์อยู่ใกล้ๆเนาะ วุ้นอยู่ไกลนะคะ โอ้ย อันตรายเห็นรถมันโยกเยกวุ้นกลัวกลัว รถหนักด้วยนะคะ ถ้าเวลารถตัดมันวิ่งอะ ฝุ่นตลบอบอวนเลยทุกคน ไปไกลว่าได้เป็นโรคปอดตาย ฝุ่นหลายแห้ง โอ้ดูเวลามันมันเคลื่อนตัวว่าโยกเยกเหมือนช้างเลยอะ โอ้เสียวขนาดวุ้นนั่งดูน่ะวุ้นไม่ได้ถ่ายคลิปนะ นั่งดูตอนรถมันมันวิ่งอะดูอะโอ้ย เหมือนเราขี่ช้างอะ โยกเยกโยกเยกเลยแหละ เสียวนะ อันตราย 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 โอ้ เสียงโบหอน โอ้เลยอะ เกี่ยวต่อนะคะ ตัดต่อ ขนต่อ โอ้ ควันดำปีเลย โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ